คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาสปอยเลอร์ Monster Hunter Wilds ตั้งแต่เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ โปรดรับชมวิดีโอนี้ด้วยความสมัครใจนะครับผม ในเวลานี้มันน่าจะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่า Monster Hunter Wilds ที่ออกมาให้เราเล่นกันในตอนนี้แล้วแหละ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของ Monster Hunter เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากๆจริงๆนะครับสำหรับเหล่านักล่าทุกคน และมันก็ได้มอบประสบการณ์ที่ดีและก็ประสบการณ์ที่ไม่ดีให้กับหลายๆคนเช่นกัน แล้วคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเล่าให้ฟังว่า Monster Hunter ภาคเนี้ยมันมีอะไรบ้าง แล้วมันน่าซื้อมาเล่นไหมในมุมมองของผม อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า Monster Hunter ภาคนี้กลับมาใครๆหลายๆคนก็อยากจะเล่นถูกไหมครับ หลายๆคนบางคนก็ Day one กันหมดนั่นแหละ และใช่ครับผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ซื้อ Day one นั่นแหละครับ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็คือเป็นเรื่องแรกที่ควรจะพูดมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของ Performance First Impression ของ Monster Hunter ภาคเนี้ยมันก็แอบทำให้ผมเซ็งไปนิดหน่อยเลยก็คือเรื่องของการ port มาลง พี ซี ได้ไม่ดีพอ ซึ่งมันเรียกว่าทำออกมาได้แย่พอสมควรเลยแหละ ในวันแรกที่เกมมาเปิดให้เล่นเนี่ย สิ่งแรกที่ผมเจอเลยก็คือ ผมเปิดเกมไม่ขึ้นครับ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นกับผมเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ผมเคย pre-order มาก่อน แล้วก็เล่นในเวลาที่ Steam เปิดทันที จนผมต้องลองแก้ทุกวิถีทางจนกว่าจะเปิดเกมขึ้น ตรงนั้นมันก็กินเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วแหละ เรียกว่าแรง hype ของผมเนี่ยลดหายไปนิดหน่อย แล้วพอดูในโลกโซเชียลเนี่ย Monster Hunter Wilds หลายๆคนก็จะฉะเรื่องนี้แบบเดียวกันหมดเลยก็คือไอ้เหี้ยเกมมันมีปัญหา performance และเกมมันก็มีปัญหา performance จริงๆครับ ไม่ว่า Capcom จะปรับลดการใช้สเปคแล้วก็ตาม แต่ตัวเกมมันดันกิน ซี พี ยู มากกว่าที่เราคิด เพราะมันมีการประมวลผล background อยู่ค่อนข้างมาก ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ แต่ผมก็ยังคงหงุดหงิดอยู่ดี ที่เครื่องสุดแรงของผมเมื่อ ห้า ปีก่อนเนี่ย มันไม่เคยจะมีปัญหากับการเล่นเกมใหม่ๆเลย แล้วก็เรื่องของสเปคคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะดูเป็นเรื่องหลักสำคัญในการเล่นเกมนี้เลยก็ว่าได้ เพราะมันก็มีหลายๆคนที่ไม่สามารถเล่นเกมนี้แบบลื่นๆได้ หรือจะเล่นแบบมีห่อหมกโผล่ขึ้นมาเป็นระยะระยะ แต่เรื่องนี้มันก็มีทางออกอยู่แล้วครับ ก็คือ หนึ่ง อัปเกรดคอมพิวเตอร์ครับทำให้คอมของเราแรงขึ้น แต่ก็นะ คอมยุคนี้แพงชิบหายไอ้เหี้ย หรือทางออกอีกทางหนึ่งก็คือซื้อเกมนี้มาเล่นใน PlayStation ห้า ถึงแม้ว่า PlayStation ห้า รุ่นธรรมดาอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้าง แต่มันก็คงลื่นกว่าใน พี ซี หลายๆ สเปคที่ไม่ได้ผ่านการอัปเกรดมาหลายๆ gen เพราะเวอร์ชันใน PlayStation ห้า เนี่ยมันถูก Optimize มาดีกว่า พี ซี พอสมควร แต่สำหรับชาว พี ซี ทำแบบนี้อาจจะไม่คุ้ม เพราะมันเหมือนการซื้อเครื่องมาเพื่อเล่นเกมเกมเดียว แต่เรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าทาง Capcom จะแก้ให้เราไหมในอนาคต แต่เชื่อเหอะว่ากว่าจะแก้เนี่ยคนแม่งก็ทนเล่นจบไปไม่รู้กี่คนแล้ว บางคนก็คง เอช อาร์ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไปแล้วมั้ง แต่การนำเสนอของ Monster Hunter ภาคนี้มันมีมุมมองการนำเสนอโลกที่เปลี่ยนไปจากเดิม แล้วมันต่างออกไปจากภาคที่ผ่านๆมา Monster Hunter ภาคนี้จะดูเป็นภาคที่เน้นไปในเรื่องของ story และก็ทำให้คนเล่นนั้นเข้าใจใน setting ของโลกมากกว่าปกติ เพราะตั้งแต่เราเปิดเกมมาเนี่ย เกมภาคนี้เน้นไปที่ storytelling มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการปูความหลังของตัวละครสำคัญ ปูเรื่องต่างๆของโลกของเกม และในส่วนของ Low Rank เนี่ย ใน Monster Hunter Wilds มันก็เป็นเหมือนโหมดสอนเล่น เพราะมันจะแนะนำเราทุกอย่างเกี่ยวกับ Monster Hunter ให้เรารู้ และเป็นโหมดเล่าเรื่องของเกม ซึ่งโหมดเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันจะกินเวลาไปประมาณ สิ สิบถึงสิบสาม ชั่วโมง ถ้าเราไม่ skip อะไรเลย ซึ่งถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเนื้อเรื่องหรือไม่ชอบอะไรแบบนี้ผมบอกได้เลยว่า มึงหลับคาเกมไอ้สัสเพราะมันกินเวลานานจริงๆ แต่ถ้าเราเลือกที่จะกดข้าม มันก็จะประหยัดเวลาไปได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ว่าผมอยากให้นั่งดูเนื้อเรื่องครับ เพราะว่า cutscene ภาคนี้เนี่ยทางทีมงานเขาตั้งใจทำมากจริงๆ แล้วแต่ละอันเนี่ยก็มีความสวยและความเท่อยู่ในตัวอีกด้วย ดังนั้นนั่งดูเถอะครับ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะมองว่ามันไม่สำคัญ แต่หลายๆอย่างเนี่ยมันสวยมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกราฟิกหรือแอนิเมชันใน cutscene แต่เมื่อพูดถึงกราฟิกโดยรวมเนี่ยถ้าเครื่องเราไหวชิลเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรต่างๆเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนเขาที่เครื่องแรงเขาก็อาจจะยังไม่ได้อยากได้ เอฟ พี เอส ที่เยอะเนาะเขาอยากได้ภาพสวย เขาก็จะปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็ไปเล่น Native Resolution บวกกับใช้ ดี แอล ซี ของมันที่เป็น เอช ดี Texture คนพวกนั้นก็จะไม่มีปัญหาเลยครับ แต่สิ่งที่ทำให้กราฟิกของตัวเกมเองเนี่ยที่ไม่ใช่ cutscene มันไม่สวยเหมือนใน cutscene มันคือเรื่องของ Color Grading ครับ เกมนี้มันอิงตามแสงของเกมมากๆ แล้วความสดของสีในฉากมันก็จะเปลี่ยนตามสภาพอากาศของเกม แล้วก็เปลี่ยนตามพื้นที่ในแสงและฉากต่างๆ แต่สิ่งที่เหี้ยจริงๆ ก็น่าจะเป็นสีในฉากตอนกลางคืนมั้งทำไม contrast มันถึงเหี้ยได้ขนาดนี้วะ เงาแสงเงามันหายไปหมดเลย ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้แหละก็คือไปปรับ contrast ในเกมเอาเองก็ได้ และในส่วนของ gameplay เนี่ย Monster Hunter Wilds เนี่ยผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นเกมที่ noob friendly มากๆ ถึงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าความรู้สึกของผมในเกมมันเล่นง่ายมากๆเกมหนึ่งจนเราสามารถเล่นเอาฮาหรือเล่นเอาจริงๆจังๆได้เลยแหละเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยที่เราต้องไปล่าตั้งแต่ low rank ความยากของมันก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป แต่ก็อาจจะมีบอสบางตัวที่ต้องเล่น mechanic บ้าง แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงปรับตัวเล่นได้ และก็ยังสนุกไปกับมันได้ในภาคนี้ เพราะมันไม่ยากจริงๆ แต่ถ้าเราเล่นไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราก็ลองยิงพลุ เอส โอ เอส เรียก player หรือให้บอทมาช่วยเราตีก็ได้ ถึงแม้ว่าบอท เอ็น พี ซี จะ damage เท่าขี้ก็เหอะแล้วถ้ายิ่งเรามีเพื่อนเล่นเนี่ยครับมันก็จะยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยครับ และเกมนี้เนี่ยถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะคงมีอะไรแปลกๆฮาๆให้เราได้เจออีกเยอะนะครับ ดังนั้นก็ลองไปชวนเพื่อนมาเล่นดูกันได้ ไปบัวอย่าตีมัน
เพราะกูกำลัง
ไอ้บัวยา
ก็กูค้างอยู่เออทุกคนรีบจับเร็วโอเค
มันใกล้ตายแล้วนี่ทำไมมันยังไม่จับวะ
ไหนอะ
นั่นน่ะสิ
มันขึ้นหัวกะโหลกแล้ว
ก็เนี่ย
โอ้
นะ
ถ้ากูก็ใส่แทงบอมไปแล้ว ไอ้สัตว์ผิดตัว แต่เกมมันจะยากตอนที่เราทะเลาะกับอาวุธนี่แหละครับ เพราะว่าตัวเลือกของอาวุธมันมีตั้ง สิบสี่ ชิ้น ถ้าคนไม่เคยเล่นหรือเป็นมือใหม่เนี่ย การเลือกอาวุธเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยครับ เพราะว่าแต่ละอาวุธก็จะมีจังหวะการเล่นที่มันแตกต่างกัน อาวุธหนึ่งช้าอาวุธหนึ่งเร็ว แต่ถ้าเราเล่นอาวุธไหนมากพอหรือซ้อมมามากพอแล้วเนี่ย ยังไงเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกครับ แล้วพอเราเล่นโหมดเนื้อเรื่องเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็น HigHRANK หรือจะเรียกว่า ENDGAME จริงๆก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องใน HigHRANK มันไม่สำคัญอีกแล้วกับโลกของเกมนี้ มันเหมือนแค่เล่าให้เราฟังว่าทำไมเราถึงต้องไปตีมอนที่เราไม่ได้เจอในเนื้อเรื่อง และในส่วนของ HigHRANK เนี่ย ตอนนี้ใครอยากฟาร์มอะไรก็สามารถฟาร์มได้เลยครับ โดยไม่เสียประโยชน์อะไรทั้งสิ้น มันจะมีประโยชน์กับคุณตอนไปเจอตัวยากๆด้วยซ้ำเล่นเกมของเกมเนี้ยมันคือการฟาร์มครับอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลย มันฟาร์มเหมือน พี โอ อี อะครับ ฟาร์มยับยับเลยครับ แต่ Monster Hunter เนี่ยใจดีกว่า พี โอ อี เยอะ ช่วง end game เนี่ยคือช่วงที่เราต้องฟาร์มเพื่อให้ตัวเราทำ build ต่างๆ เพื่อไปเล่นที่จะทำให้เราล่าได้เร็วขึ้นในแต่ละครั้ง ซึ่งการเล่นภาคเนี่ยของผมมันรู้สึกว่าการฟาร์มของหรือฟาร์ม part ของ monster เนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นมากๆ จนทำให้บิวเสร็จในวันเดียวเลยก็ว่าได้ เพราะมันจะมีเรื่องของระบบ break part นู่นนี่นั่นทำให้เราได้ชิ้นส่วนได้ง่ายขึ้นอีก แต่สิ่งที่กลับกันก็คือมันจะไม่มีความท้าทายในการเล่นเหมือน Monster Hunter ภาคก่อนๆ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรมาขัดขาเราไม่ให้ทำ Equipment นะ มันก็จะมี Hunter Symbol หนึ่งถึงสาม ที่ทำออกมาให้เราฟาร์ม เพื่อเป็นการบังคับให้เราเล่น quest ที่มีความยากระดับ หกถึงแปด ดาว การทำแบบนี้มันทำเพื่อป้องกันคนจะข้ามเวลาได้ของชิ้นไหน ซึ่งช่วงแรก ๆ อาจจะน่ารำคาญหน่อยในเรื่องของ symbol แต่ถ้าเราเล่นเยอะยังไง symbol เดี๋ยวเหลือเป็นเข่ง แล้วเรื่องของ Jewel ที่เอาไว้อัปเกรด mod ของอาวุธเนี่ยหรือชุดในภาคนี้เนี่ยภาคนี้ Jewel ก็สามารถหาได้ง่ายขึ้นครับตอนเราลง Quest Investigation ถ้าเราเลือก Quest Investigation ที่มี Reward เป็น Jewel เยอะจำนวนเพชรที่มีก็ยิ่งเยอะครับ ยิ่งลงยิ่งได้ครับ และเรื่องของ rate drop เนี่ยสำหรับผมเองมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แถมถ้าเรามี Jewel ไม่พอเราก็ไปสามารถซื้อแบบเลเวลหนึ่งได้ หรือจะไปต้มเพชรกาชาแบบในหม้อที่เคยทำใน สามสี่ ภาคที่ผ่านๆมาก็ได้ ส่วนใครไม่รู้จะเล่นไปทางไหนนะครับ อัปเกรดไปทางไหนก็ลองไปหา build ใน YouTube ดูก่อนก็ได้ครับ ถ้า advance หน่อยก็ไปตามพี่ๆชาวญี่ปุ่นก็ได้ครับ พวกนั้นเขาเทพจริงๆครับ และการฟาร์มก็ยังมีระบบฟาร์ม Artian Weapon ที่ทำให้เราได้ฟาร์ม part จาก Investigation เหมือนกัน ที่จะคอย pop up ขึ้นมาใน map ซึ่งระบบ Artian Weapon เนี่ยมันคืออาวุธ Endgame ครับ ที่เราสามารถ custom ได้ไม่ว่าจะเป็นพวกบวก Attack บวก Affinity หรืออยากให้เป็นธาตุอะไร เราก็สามารถเลือกเองได้อีกต่างหาก รวมถึง damage กายภาพของ Artian Weapon บางชิ้นก็อาจจะแรงกว่าอาวุธของ monster แต่ในส่วนของ Artian Weapon เนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจมากสักเท่าไหร่ก็เลยต้องไปทดลองสร้าง แล้วก็ไปทดลองเล่นกันเอาเองก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้อัดหลังไมค์นะครับ ไอ Artian Weapon เนี่ย ตอนทำมันเลือกได้ แต่ว่าตอนอัปเกรดเนี่ย กาชาครับ โอเค ตามนั้น ในโลกของเกมภาคนี้ตั้งแต่เล่น Monster Hunter มาทั้งชีวิตเนี่ยประมาณ สามสี่ ภาค ภาคนี้เป็นภาคที่โลกดูมีชีวิตชีวามากที่สุดครับ เพราะ เอ็น พี ซี และ monster ต่างๆ ก็มีเวลาของมัน กลางคืน เอ็น พี ซี เข้านอน กลางคืน monster เปลี่ยนเป็นอีกชนิด บางตัวออกแค่เวลาเช้า หรือหากสภาพอากาศแย่ เอ็น พี ซี ก็จะไม่ออกจากหมู่บ้านตัวเอง เราก็จะส่ง quest ไม่ได้เช่นกัน และทุกอย่างของ Forbidden Lands เนี่ยมันถูกดำเนินแบบ dynamic จริงๆครับตามเวลา ต่อให้เราอยู่ base camp เนี่ย monster ที่อยู่ใน map ก็จะเดินไปเรื่อยๆของมันจนบางทีก็มี turf war บ้าง บางทีก็จะมีมาพังแคมป์เราบ้าง ดังนั้นการที่เกมมันกิน ซี พี ยู เยอะเกินไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกเลยครับ ไหนจะเป็น เอ็น พี ซี ชวนไปกินข้าวอีก มันก็จะมีเวลาของมันครับ ถ้าเราไปผิดเวลา เอ็น พี ซี พวกนี้แม่งก็จะบิดเราครับ ไม่เลี้ยงข้าวเราอีกแล้ว มันก็ทำให้เราต้องกลับไปปิ้งปลากินต่อแหละ แล้วไหนการทำอาหารภาคนี้อีกการที่เราเลือกอะไรใส่ข้าวเนี่ยใน cutscene เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแบบนั้นอีกด้วย ซึ่งมันก็เป็น detail เล็กๆ น้อยๆที่เอาใจสายทำอาหารหรือสายชอบ detail นะครับ ในเรื่องของการทำฟาร์ม item ภาคนี้ตอน end game เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปจากภาค World หรือภาค Rise มากๆนะครับ เรียกว่าเกือบยกเครื่องใหม่ก็ได้ และการที่เปลี่ยนไปเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการที่ทำอะไรให้เรารู้สึกมันมีเหตุมีผลมากขึ้น เช่น ในเนื้อเรื่องเราไปช่วยชาวบ้านหมู่บ้านนี้ ใน endgame เราไปช่วยชาวบ้านหมู่บ้านนั้น เขาก็จะมาช่วยเราเป็นผลตอบแทน เพื่อไปหาของที่เราอยากได้ แถมยังได้แลกเปลี่ยนไอเทมอีก เหมือนกับ เอ็น พี ซี ใน Minecraft ส่วนแมวหาของก็จะเปลี่ยนเป็นระบบ Support Ship แทนที่เราจะไปรอมันฆ่า monster ใน map ต่างๆ มันก็เปลี่ยนเป็นการที่เราสามารถเอา point ไปซื้อกับพี่ชายคนนี้ได้เลย ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ point ไม่ล้นแบบภาคอื่นๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยทีเดียว แล้วมันก็จะกลายเป็นโลกของ Monster Hunter ภาคนี้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นจริงๆ ในแบบที่มันควรจะเป็น แต่หลายๆคนก็คงคิดถึง cutscene แมวหาของแมวดำน้ำเชื่อผมดิ ยังไงใครๆก็คิดถึง สรุปแล้ว Monster Hunter Wilds เนี่ยมันเป็นเกมที่สนุกในรูปแบบของเกม Monster Hunter มันเป็นเกม Monster Hunter ที่เหมาะกับมือใหม่มากๆเลยครับ เข้าใจบิวหรือเข้าใจอะไรง่ายมากๆขึ้นเยอะเลยครับ แถมเล่นกับเพื่อนก็ยังสนุกอีก แต่กลับกันเรื่องหนึ่งที่สวนทางกับทุกสิ่งอย่างก็คือเรื่องของ Performance ครับ มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องคำนึงถึง เพราะว่ามันก็อาจจะทำให้เล่นไม่สนุกเลยก็ว่าได้ในบางที แล้วบางคนก็ยังมีบั๊กกราฟิกให้เห็นกันซะส่วนใหญ่ บางทีผมก็เจอพื้นหายบ้างอะไรบ้าง แบบโหลดไม่ทันแต่ถามว่ามันก็ยังน่าซื้อไหมมันก็น่าซื้อครับ แต่ถ้ากลัวว่าคอมตัวเองก็จะไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ไป benchmark กันก่อนได้ครับ หรือจะไปซื้อใน PlayStation Store ก็เป็นตัวเลือกที่ดี แล้วในอนาคตมันก็ยังมี Title Update ให้เรามาเล่นอีก เล่นจบแล้วก็ยังมีอีก ดังนั้นไม่ต้องรีบเล่นเกมนี้ก็ยังไม่สายครับ หรือในอีกปี สอง ปีเดี๋ยวก็คงมี ดี แอล ซี ภาคเสริมมาให้เล่นแล้วครับ แล้วมันก็จะท้าทายมากขึ้นอีกด้วยผมมั่นใจเลยสำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากกดไลค์กด sub กดอะไรก็ได้นะครับ อย่าลืมใช้ชีวิตให้มีความสุขครับผม Happy Hunting ครับ